พาไปดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่รัฐบาลนะคะเขาได้วางนโยบายต่างๆที่สำคัญนะคะอย่างเช่น โครงการโคล้านครอบครัวนะคะที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพ ที่ช่วยให้เกษตรกรนะคะสามารถที่จะปลดหนี้แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคง สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวนะคะซึ่งวันนี้เราจะไปติดตามภารกิจของนายอนุชานาคาศัยนะคะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ได้ลงพื้นที่นะคะในฐานะของรัฐมนตรีที่กำกับดูแลนะคะเรื่องของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะเป็นประธานเปิดงานสร้างเศรษฐกิจรากฐานสร้างชาติมั่นคงนะคะภายใต้โครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจรากฐานเพื่อพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนที่กองทุนหมู่บ้านดอนพระทายนะคะอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลบ้านเสียวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะคะจัดโดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะโดยจะมีนายสมลักษณ์ยกวงน้อยค่ะซึ่งเป็นปลัดจังหวัดนครพนมนะคะรวมไปถึงนายทัชยานันท์เจียธนัทกานนท์นะคะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคณะหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกกองทุนหมู่บ้านร่วมให้การต้อนรับนะคะโดยนายอนุชานาคาศัยค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยว่าที่เลือกมาลงที่พื้นที่ของจังหวัดนครพนมนะคะเพราะว่ามีวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านดอนพระทายซึ่งใช้เงินกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองแห่งชาติในเรื่องของการทำปศุสัตว์แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเลี้ยงโคนะคะโดยเฉพาะแนวคิดหรือว่าการต่อยอดนะคะซึ่งปัจจุบันสามารถมีรายได้ต่อปีประมาณสามล้านบาทค่ะ จากการจำหน่ายมูลวัวนะคะทั้งมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าภายในสามปีจะทำยอดให้ได้ที่สิบห้าล้านบาทต่อปีซึ่งก็มีออเดอร์สั่งเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะคะต้องบอกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงอย่างสูงนะคะอีกหนึ่งกองทุนนะคะ
ค่ะก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะได้เห็นแล้วก็เอาเป็นแบบอย่างแล้วก็งานสร้างเศรษฐกิจฐานรากนะคะสร้างชาติมั่นคงภายใต้โครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากเพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้านและก็ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนซึ่งก็จัดขึ้นในครั้งนี้เพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจฐานรากของเรานั่นเองทำให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศสามารถที่จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยสามารถที่จะหลุดพ้นจากความยากจนและมุ่งหน้าไปสู่ความร่ำรวยได้โดยกองทุนหมู่บ้านในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะก็มีโครงการที่สามารถทำให้ลูกหลานร่ำรวยได้นั่นก็คือโครงการโคล้านครอบครัวซึ่งก็เกิดขึ้นจากการที่ตนเองได้มีการรับมอบหมายนะคะให้มากำกับดูแลกองทุนแล้วก็ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ให้นโยบายไว้ว่าทำอย่างไรพี่น้องประชาชนนะคะจะหมดหนี้แล้วก็หลุดพ้นจากความยากจนนั่นเองโดยโครงการโคล้านครอบครัวก็ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ในกรอบวงเงินนะคะ ห้าพัน ล้านบาท ก็ทำให้สามารถปล่อยกู้นะคะ ให้กับพี่น้องกองทุนได้ครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาท โดยผ่านทางธกสนะคะ เพื่อที่จะนำไปซื้อโคเพศเมียจำนวน สอง ตัว แล้วก็นำไปต่อยอดนะคะ ให้เป็นโคล้านครอบครัว ที่จะสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงโคนะคะ หลุดพ้นจากความยากจนแล้วก็ร่ำรวยได้ เพราะการเลี้ยง สาม ปีจะกลายเป็นนะคะ มีโค สิบ ตัว ซึ่งถ้าขายเงินนะคะ คืนเงินที่กู้ยืมมาก็ ห้าหมื่น บาท ก็จะยังคงเหลือเงินอีก สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าวิเศษมากๆ สำหรับกองทุนอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ และถ้าหากเลี้ยงถึง หก ปี ก็จะมีวัวถึง สี่สิบสอง ตัว สามารถขายได้ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ก็จะทำให้ทุกคนนะคะ ไม่เคยนะคะ เอ่อ ได้จับเงินล้านก็จะได้จับกันครั้งนี้แหละนะคะ
ค่ะต้องบอกว่าถ้าอยากจะต่อยอดไปสู่ความร่ำรวยจริงๆนะคะเขามีให้เลี้ยงถึงสิบปีค่ะคุณกุ้งนะคะพอเราเลี้ยงถึงสิบปีก็จะมีเงินอยู่ที่
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ ล้านบาทอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าปีที่สิบเนี่ยจะมีวัวที่ออกลูกออกมานะคะออกลูกออกหลานมารวมแล้วอยู่ที่สองร้อยแปดสิบแปดตัวค่ะซึ่งที่ผ่านมาก็ทำได้จริงนะคะเกิดขึ้นจริงเพราะว่าเขาพิสูจน์มาแล้วทำมาแล้วทดสอบมาแล้วกว่าสามร้อยครอบครัวด้วยกันนะคะสามร้อยครอบครัวที่สำเร็จมาแล้วนะคะกองทุนให้เงินไปอีก หนึ่งพัน ครอบครัวนะคะก็สำเร็จเช่นเดียวกันค่ะโดยในสิบเดือนวัวก็จะโตถึงสามร้อยกิโลกรัมนะคะที่สำคัญก็คือจะออกลูกทุกปีนะคะก็อยากให้ทุกคนคิดว่านี่คือโอกาสที่ดีอีกหนึ่งโอกาสนะคะที่ลูกหลานของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างความร่ำรวยได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบลใดนะคะด้วยวิธีง่ายๆนี่แหละคือการเลี้ยงวัวที่กินเพียงหญ้านะคะเราไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งไม่จำเป็นต้องมีความเพียบพร้อมนะคะไม่ต้องมีที่ดินก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ถ้าเกิดว่าเราขยันก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้ค่ะ